สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ นำพระผงอีกรุ่นหนึ่งนะครับมาฝากให้ ผู้ชมได้ดูได้ศึกษากันนะครับ จะพยายามนะฮะนำเหรียญแท้ๆนะฮะมาให้ดูกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเช่าหาบูชานะนะครับ นะ เป็นพระแท้ๆนะครับที่กันกันกองคัดคัดเลือกคัดสรรมาแล้วนะครับ นี่คือ สมเด็จพระไพรีพินาศนะฮะของพระยานสังวรสกลสังฆปรินายกนะครับ พระสังฆราชองค์ที่สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ พร้อมกล่องนะครับนะ สร้างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ดูกล่องนะฮะ กล่องนี้จะสึกไปมากเลยนะครับดูกล่องกันก่อนนะครับนี่ฮะ กล่องแท้ๆมาพร้อม พระกันเลยทีเดียวนะครับนะมาว่ากันเรื่องกล่องก่อนครับนี่ฮะ กล่องแท้ๆนะครับ นี่ครับ กล่องด้านในจะ กำมะหยี่สีแดงนะครับนะกล่องด้านใน นะครับถ้าใส่ผ้าเข้าไปก็จะพอดี นะนี่ฮะ นี่ครับ มีตาสัญลักษณ์นะครับ นะแล้วก็ เขียนภาษาไทยตัวเลขนะฮะ แปดสิบนะครับหมายถึงแปดสิบพรรษานะครับ สมเด็จพระไพรีพินาศวัดบวร นิเวศวิหารสองห้าสามหกนะครับ มาดูพระกันครับ นี่ฮะ ของแท้นะครับ จะมีเคลือบนะครับนะฮะ เคลือบแลกหรืออะไรก็ยังไม่ไม่ยังไม่เด่นชัดยังไม่กล้าฟันธงเท่าไหร่นะแต่คล้ายๆคล้ายๆการเคลือบกระเบื้อง หลังคาโบสถ์นะครับนะ คล้ายๆการเคลือบหลังคากระโบสถ์เคลือบกระเบื้องหลังคากระโบสถ์นะครับนะพิมพ์นี้นะฮะ ที่เห็นเป็นจุด จุดเหลืองๆแก่ๆทั่วๆไปนี่ ส่องดูแล้วน่าจะเป็นจีวรนะครับ จีวรที่มาบดละเอียดแล้วก็ผสมลงไปนะครับนะ น่าจะผสมกับ แลกเกอร์หรือตัวเคลือบนะฮะแล้วมาดูกันนะ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ เป็นจีวรนะครับ ส่องดูชัดๆแล้วเป็นจีวรนะฮะ นี่คือ แท้ๆเลยนะครับนะนี่มาดูอีกด้านนี้ครับนี่คือผ้าจีวรผ้าจีวรที่พระสงฆ์ห่มกันนะฮะ ห่มห่อหุ้มร่างกายนะครับนะเป็นจีวรนะครับ ฟันธงนะฮะเป็นจีวรนะครับครับ นี่ฮะ กระจายกันอยู่ทั่วทั่วทั้งองค์เลยนะครับนี่ฮะ เป็นจีวร นะครับจีวรที่บดละเอียดแล้วนะครับ นี่ครับ จะพิมพ์คำว่า พระไพรีพินาศนะครับ เรื่องพุทธคุณนี่ก็แคล้วคลาดโชคดีปลอดภัยนะครับนะฮะ ศัตรูไม่อาจทำร้ายได้นะครับถึงเป็นสมเด็จพระไพรีพินาศนะครับนี่คือด้านหลังนะครับ มีรอยเคลือบนะครับ นี่ฮะ มีเศษจีวรกระจายอยู่ทั่วทั้งองค์เลยนะครับ นี่ครับ มีตาสัญลักษณ์ปั๊มหมึกสีน้ำเงินนะครับเด่นชัดมากนะครับ เด่นชัดมากนะครับ สมเด็จพระไพรีพินาศนะตาสัญลักษณ์ของสังฆราชนะครับวัดบวรนิเวศวิหารสองห้า สามหก นะครับ ปีสองห้าสามหกนี่พระเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยนี่ ส่วนมากจะ ผลิตปลุกเสกสร้างในปีนี้นะเพราะว่า ปีสามหก น่าจะเป็นปีเสาห้านะฮะ เป็นปีเสาห้านะครับ เสาห้าสองหนนะครับจึง นิมนต์จึงนิยม ปลุกเสกเครื่องรางของขลังกันนะครับนะพุทธคุณนี่สูงนะครับ นะวันแก่วันแข็งนะครับ เสาห้านะฮะ ของแท้ๆเลยนะครับนี่ฮะพระสมเด็จพระไพรีพินาศนะครับนี่ฮะของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ กลั่นกรองมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับ รุ่นนี้บล็อกนี้นะครับนะ มี ซุ้มนะฮะ องค์จริงของท่านนี่ก็ความกว้างความสูงก็ กว้างก็ประมาณ สามสิบเซนถ้า เทียบก็ไม้บรรทัดสอง สองอัน สองอันเทียบยาวนะครับสองอันยาวรวมกันนะครับแล้วก็สูงก็ห้าสิบเซนก็ครึ่งเมตรนะครับ องค์จริงของท่านนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่เจดีย์วัดบวรนิเวศวิหารนะฮะ ท่านใดผ่านไปแถวนั้นก็ไปสักการะกราบไหว้บูชาขอพร ได้กันนะครับ <coughs> ที่กรุงเทพมหานคร นะครับ กล่องครับ เนี่ยกล่องแท้ๆเลยนะครับ น่าจะฉลองครบรอบแปดสิบพรรษานะครับพรรษาหนึ่งก็สามเดือนนะครับ พรรษาหนึ่งก็เหมือนกับปีหนึ่งนะฮะแต่การเข้าพรรษานี่สามเดือนนะครับ ทุกท่านก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับการเข้าพรรษาอยู่ในช่วงระหว่างหน้าฝน นะครับ นี่คือพระไพรีพินาศนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะ มันจะมีสองสี่เก้าห้านะครับแล้วก็ สองห้าสามศูนย์แล้วก็มาเป็นสองห้าสามหกนี่นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้ สร้าง อีกเลยนะครับจนท่านถึงแก่ มรณภาพนะเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมปีสองพันห้าร้อยกว่าๆนี่นะครับไม่นานมานี้เองนะครับ อายุของ <coughs> หลวงพ่อเจริญนะครับ ท่านเป็นพระสังฆราชชื่อนามจริงๆก็หลวงพ่อเจริญนะครับ ชื่อท่านก็ เป็นสิริมงคลอยู่แล้วนะครับ ท่านอายุร้อย ร้อยปีเศษๆนะครับก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับ เป็นองค์อุปถากของในหลวงรัชกาลที่เก้าเรานี่ฮะ เป็นพระอุปถากนะครับตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงผนวดนะครับท่านก็เป็นผู้ ดูแลอุปถาก เป็นเนืองๆนะครับนะ นี่ครับ พระไพรีพินาศ มีองค์เดียวนะครับที่ ทำ สร้างพระไพรีพินาศนะครับพิธีท่านใหญ่นะครับ พิธีทุกครั้งจะต้องมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่งั้นก็พระเทพรัตนราชสุดานะครับมาเป็นประธานพิธีในการ ทำพิธีพุทธมนต์นะครับปลุกเสก ทุกครั้งนะครับนะฮะ เป็นพิธีใหญ่นะครับ เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะครับที่ ควรค่าแก่การสะสมนะครับไว้สักการะบูชาเป็นสิริมงคล นะต่อผู้ที่ เช่าไว้ บูชากันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ